ออกกำลังกายหนักมาก
ออกกำลังกายสุดๆสุดฤทธิ์สุดเดช
สร้างภาพ
โอ้โห
สร้างภาพทั้งนั้น
ถ้าขนาดสร้างภาพ
สร้างภาพทั้งสิ้น
เลยเหรอพี่
สร้างทุกวัน
ไม่อันนี้คือ
ทำไม
ถ่ายรูปเฉยๆ
ถ่ายเสร็จก็กลับเลย
<laughs> แต่ดูทรงเราไม่ใช่พี่สาวออกกำลังกายเยอะมากเออ
ทำไมพี่จ๋าถึงออกกำลังกายหนักขนาดนี้อ่ะ
นี่ไงก็เนี่ยจ๋าสร้างจนคนเชื่อ
อ้าว
เออ
อ่า
<laughs>
<laughs> คือเรื่องมันเริ่มมาจากว่าจ๋าชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่ว่าพอตอนหลังอะพอมันเริ่มออกไปแล้วก็เริ่มมีคนมาตามเยอะๆอะค่ะ ว่าแบบเอ้ยเล่นอยากเล่นด้วยอยากเล่นตามมันก็เลยเหมือนกับกลายเป็น ขึ้นหลังเสือแล้วก็ต้องขี่ต่อไป
อ่ามันหยุดไม่ได้แล้วเนาะพี่จ๋า
ค่ะ ใช่แล้วก็พอทำแล้วมันเหมือนกับมันเห็นผลกับเรื่องของสุขภาพด้วย
อืม
ก็เลยคิดว่าเอองั้นก็ออกกำลังกาย แล้วก็พอมีคนมาแบบมาพูดมาคุยแล้วมันกลายเป็นว่าให้พลังบวกซึ่งกันและกันนะคะก็อันไหนที่จ๋าพอจะตอบได้จ๋าก็ตอบให้เขาไป
อืมจริง
คิดจะทำเป็นช่องแบบจริงจังสอนเกี่ยวกับสุขภาพเอ้ยออกกำลังกายเลยไหมครับ
ปีหน้าอาจจะไปเรียนนะเออปีหน้าอาจจะไปเรียน
อืม
แต่ก็คิดอยู่ เพราะว่าตอนนี้คือรอบตัวอยู่ดีๆก็กลายเป็นว่าอ้าวเพื่อนๆจ๋าทุกคนกลายเป็นสุขภาพเป็นเทรนเนอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าโอเค มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะลองไปเรียนกับเขาบ้าง
ค่ะ
แสดงว่าปีหน้าพี่จ๋าอาจจะได้เห็นบทบาทกับการเป็นเทรนเนอร์สาว
เออ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> คือจ๋าคิดว่าอย่างแรกอ่ะก็คือไปเรียนเอาความรู้ก่อนถ้าเกิดว่าเรา
อืม
อืม
มีความรู้เนี่ยเวลาเราตอบใครเราจะได้แบบโอเค มีความรู้จริงๆแล้วตอบอย่างทุกวันนี้ค่ะจ๋าก็มองว่าตัวเองเป็นคนเหมือนกับเป็นเพื่อนชวนออกกำลัง ไม่ได้เป็นผู้รู้ที่จะมาบอกมาตอบคำถามแบบปัญหาอะไรขนาดนั้นนะเพียงแค่ว่าเหมือนจ๋าชอบออกกำลังแล้วเขาออกด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมีความสุขมันสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนก็ชมว่า
อืม
40 ยังเป๊ะอยู่เลยในเรื่องของรูปร่าง
โอ้ขอบคุณค่ะเกินสี่ทะลุไป
รู้สึกยังไงบ้าง
เลยโอ้
แล้ว
เกินมานิดเดียวเอง
เลขสี่อ่ะ
เลขสี่มันทำให้เรารู้สึกว่ากดดันว่าเราจะต้องแบบ
คงรูปร่างนี้ไว้นะ
คงคีบไหม
แต่ว่าไม่ได้กดดันค่ะ แต่ว่ารู้สึกโอเคตรงที่ว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าเอ้ยเกินแบบเลขสี่แล้วยังแบบดูดีมันเป็นคำชมไง เพราะว่าอายุอะมันเอาย้อนไปไม่ได้อยู่แล้วอะมันมีก็แค่ว่าแบบเออเราสามารถแบบ
อืม
maintain รูปร่างหน้าตาเอาไว้ได้นานแค่ไหน แต่ว่าหลักๆเลยอะมันอยู่ที่แบบภายในอะที่แบบมันทำให้เราป่วยน้อยลงค่ะ แล้วก็แข็งแรงขึ้น
แล้วก็ยังหน้าเด็ก
แล้วเด็กเหมือนเดิม
<laughs> ก็พยายามจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเพื่อนๆรอบตัวก็คือสู้ตายกันหมดทุกคนเลย ไม่มีใครยอมแก่เลยค่ะ
สามีว่าไงบ้างคะเราฟิตเราสวยเราปังขนาดนี้
อ้าวก็ต้องดีสิคะ
<laughs>
<laughs> จะพูดว่าอะไรได้คะ <laughs> ต้องดีสิ
เออเออ
ต้อง happy สิ
เออ
อ่ะพี่จ๋าครับอ่ะถามถึง เรื่องน้องตอนนี้คือยังไงฮะ
ค่ะ ไม่ได้คิดเลยจริง ๆ ค่ะ ก็คือเหมือนตั้งแต่ตอนแรกก็คือเหมือนแบบปล่อยตามธรรมชาติค่ะ ถ้าเกิดแบบมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไร
อืมณตอนนี้ก็คือแบบ
ค่ะ
ตัดใจเลยฮะว่าแบบ พอ
พับยัง
เรียก
หรือยัง
พี่พับไหม
ว่าถอดใจไหมคะพี่จ๋าหรือว่าแล้ว
เออ
จ๋าไม่ได้ถอดใจคือมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
แต่
คือจ๋าไม่ได้คิดว่าจ๋าต้องมีตั้งแต่แรกอยู่
จ้ะ
อืม
แล้วจ๋าคิดว่าคือถ้าเกิดว่าเขาจะมาแบบตามธรรมชาติก็โอเคเราก็ยินดี
ก็มา
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มาก็คือไม่มา ไม่ได้มีความพยายามว่าเอ้ยจะต้องมีให้ได้ แล้วก็ตั้งเป้าไว้แบบนั้นเนี้ยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ชีวิตมีความสุข
แสดงว่า แสดงว่าพี่จ๋าเองแบบไม่ได้แบบฝากไข่หรือไม่ได้พึ่งเทคนิคทางการแพทย์เลยใช่ไหมฮะ
มีฝากก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบทำทุกอย่างที่คิดว่ามีไว้ก่อน
อืม
อืม
ได้ค่ะ ใช่
เออ
ค่ะ
แต่ทาง
แต่โครงการนี้ก็ยัง
ดำเนินต่อไป
ดำเนินต่อไป
เราก็มันก็ต้องตามวัยอะนะคือต่อให้เราบอกว่าเฮ้ยเราแข็งแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องเนี้ยมันก็นิดนึงอะเนาะ
อืม
อืมแต่ทางสามีพี่จ๋าเองเขาโอเคใช่ไหมฮะถ้าแบบจะมีหรือไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เฉยๆค่ะ
อืม
เออได้โอเคนะ